เตรียมพบกับงานเปิดตัวครั้งสำคัญของแบรนด์ Rose Gold ในงาน The Muse of Le Oxi Virtual Live Event งานเปิดตัว The Muse คนแรกและคนสำคัญของผลิตภัณฑ์ Le Oxi Serum และในงานนี้จะได้พบกับพิธีกรชื่อดังแนวหน้าของเมืองไทย และเขาคนนั้นคือ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย
คุณวูดดี้ วุฒิชร มิลินทจินดา ที่จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการ The Muse of Le Oxi Virtual Live Event ในครั้งนี้ พร้อมพบกับบทสัมภาษณ์สุดพิเศษ จากคุณวาว แวววัน และคุณหนึ่ง ชันชานิตกันนันทร ผู้บริหารบริษัท Rose Gold Thailand พร้อมกับกิจกรรมพิเศษมากมายในงานสำหรับท่านที่ได้ขึ้น Virtual Live จะมีการสุ่มผู้โชคดี 3 ท่าน ที่จะได้รับสิทธิพิเศษ ร่วมเล่นเกมกับคุณวูดดี้ และยังได้รับรางวัลเป็น Special Gift Set สุดพิเศษจาก Rose Gold อีกด้วย และนอกจากนั้นผู้ที่รับชมและร่วมแชร์ The Muse of Le Oxi Virtual Live Event มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลจาก Rose Gold อีกถึง 50 รางวัล และมาร่วมติดตามกันว่า The Muse of Le Oxi คนพิเศษจะเป็นใครแล้วพบกัน 16 พฤศจิกายนนี้ที่ Facebook Fanpage ของคุณ Woody 1 ทุ่มตรง